พอแบบอยู่ด้วยกันทุกวันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบมันไม่ได้ทำอะไรแบบพิเศษขนาดนั้นแต่ว่ามันก็แบบรู้สึกว่าพิเศษในทุกๆวันน่ะไม่ต้องมองตากันก็รู้ใจอะไรเงี้ยเออว่าอีกคนนึงทำอะไรอีกคนนึงทำอะไรรู้สึกว่าเออเรื่องนี้แหละมันพิเศษ
จริงนะผมก็รู้สึกงั้นนะ ก็อย่างที่โฟร์ทพูดแหละมองตาก็รู้คือเราแทบไม่ค่อยคุยกันเลยครับแต่ว่าก็เรียกว่าอะไรรับรู้ด้วยท่าทางด้วยสายตาด้วยความรู้สึกของแต่ละคนได้โดยที่ไม่ต้องคุยกันว่าโอ้แม่งน่าทึ่งมากหาแบบนี้ก็ยากเหมือนกันนะแบบเพื่อนที่แบบจะมองแล้วก็รู้ว่าเอออันนี้วันนี้ดูเหนื่อยหรือเปล่าวันนี้เป็นอะไรหรือเปล่ามีความคิดที่โตก็ได้นะรู้สึกว่ามีเสน่ห์ดี
แล้วโฟร์ทไม่รู้อ่ะน้องโฟร์ทยังไม่อยากมีแฟน <laughs> เออน้องโฟร์ทอยากโฟกัสกับการทำงานก่อนนะ ปะ <laughs> อะไรครับ ผม ผมไม่มีสเปคครับที่แบบถ้ามีแฟนก็ต้องดูแล